Hello, you welcome to my channel. We're gonna watch the guys Cambodians claim it after seeing that Thai Khon mask are more beautiful. Cambodians cannot accept it. Asian comments. Interesting. Let's see, guys. If you guys want more about them, please comment down below. Let's go. Boom, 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 boom.
ไอ้ม้าเนี่ยมันโดนศรทิ่มตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้ว
Oh.
แล้วทำไมมันวิ่งได้อีกอะ
เอางี้
ว่า
ท่านเจ้าคุณสั่งมาแล้วให้สอบถามว่าไอ้ยักษ์กุมารตัวนี้มันชื่ออะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครพ่อแม่มันเป็นใครใครใช้ให้มันออกมารบ
ว่าอะไร เออ งั้นสิ ถูกต้อง
Wow.
เออ
แกถาม
แล้วทำไมแกไม่ถามเล่า
ฉันแค่รับเลิกกับบันทึกข้อความไว้เท่านั้น
That's kind there.
สวัสดีครับทุกคน
Oh.
ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จัก โขนกันดีอยู่แล้วนะครับ
What's that wrong? Yeah.
โดยทางเพจอาเซียน
Okay.
ซี Story นะครับ ได้เผยภาพรูปแบบต่างๆของหน้ากากพระรามใน Southeast Asia นะครับ
Hmm. Interesting.
รูปภาพต่างๆก็มีถึง ห้า รูปแบบด้วยกันนะครับ ของหลายๆประเทศนะครับ
No.
มีทั้ง
They are crossing so hard, right?
อินโดนีเซียนะครับมีทั้ง ไทย มีทั้งลาว มีทั้งกัมพูชา แล้วก็มีทั้งเมียนมานะครับ แต่ละประเทศก็มีพระรามในแบบของตัวเองนะครับ
About everything. The Cambodian.
และแน่นอนครับ หน้ากากไม่เหมือนกัน การแสดงก็ไม่เหมือนกันนะครับ การแสดงแต่ละประเทศเองก็มีวัฒนธรรมของตัวเองนะครับ
Hmm.
จากภาพที่ทุกคนเห็นก็มีหลายประเทศเลยนะครับ ทั้งมาเลเซีย ทั้งฟิลิปปินส์ ทั้งลาว ทั้งเมียนมานะครับ
Wow, it looks different. Look at this.
แล้วก็มีไทย มีอินโดนีเซีย แล้วก็กัมพูชาปิดท้ายนะครับ
Uh,
แต่ที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทุกประเทศนะครับ มีนางสีดาแล้วก็พระรามของตัวเองนะครั
under we are say
บ ทีนี้เนี่ยเรามาฟัง สีดาแล้วก็พระรามของตัวเองนะครับ
we are of the Cambodian Thailand. Well, they are literally the same.
ทีนี้เนี่ยเรามาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนกันดีกว่าครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไรกับภาพที่เผยแพร่ไปนะครับ บางประเทศก็
Hmm.
ไม่เห็นด้วยนะครับ
Interesting.
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ภาพนี้มาได้ยังไงนะครับ เอาละครับ
Uh,
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปรับชมกันเลย
yay. What's going on?
นะครับ คนต่างด้าวนะครับ ลอกพระราม
Okay.
เขมรน่ะเป็นต้นฉบับ และก็มีชาวกัมพูชามาลงรูปให้เราดูนะครับว่าทุกประเทศเนี่ยมีหนุมานหมดเลยนะครับ ยกเว้นประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็ยังคงเป็นชาวกัมพูชานะครับ
Bro, it looks
เขามาบอกว่าก็ก๊อปปี้ได้ดีนี่ไทยนะ
weird.
และก็มีชาวเวียดนามมาปั่นประสาทชาวกัมพูชานะครับ ด้วยการออกแบบ รูปให้นะฮะ
What is this?
โดยรูป original เป็นรูปเคโรโลนะครับ แล้วก็รูปก๊อปปี้เป็นรูปของโขนกัมพูชานะครับ แกนี่แสบได้ใจจริงๆนะ และคอมเมนต์ต่อมาก็ยังคงเป็นชาวกัมพูชานะครับ ใช่ คุณน่ะสามารถหัวเราะเยาะเย้ยกัมพูชาได้นะ
Shy!
แต่กัมพูชาไม่เคยขโมยวัฒนธรรมของประเทศอื่นเลย
What's going on?
แต่ที่ประเทศไทยอ่ะขโมย วัฒนธรรม ของเราอ่ะ
Oh, they want to kill him?
และไหนจะนครวัดอีกที่ประเทศไทยอ่ะต้องการ ฉันอ่ะมาจากฟิลิปปินส์ ฉันอ่ะรักกัมพูชา
Lol.
คุณอ่ะสามารถเรียนรู้วัฒนธรรมจากอินเทอร์เน็ตได้
Die!
และคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวพม่านะครับ ชาวเขมรน่ะเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิดละสิ คงจะช็อกน่าดู และเมืองไทยน่ะก็เจอของอร่อยเลยนะ
Lol.
อย่าไปแซวเขมรมากละไทย
Huh.
ฮ่าฮ่า
Oh my. Haha.
และก็มีชาวกัมพูชาที่รับไม่ได้นะครับ มันน่ะเป็นไปไม่ได้เลย เชื่อถือไม่ได้ด้วยซ้ำ ไทยน่ะไปขโมยของกัมพูชา และก็มีชาวกัมพูชาไม่เห็นด้วยอีกแล้วนะครับ
Raw.
เนี่ยมันภาพปลอม คุณน่ะจงใจแกล้งชาวเขมรอีกแล้วใช่ไหม
It's Max, right?
คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นชาวเวียดนามแกมาแซวอีกแล้วนะครับ
Hmm.
เขมรน่ะลอกไทยอีกตามเคย ฮ่าฮ่า แล้วทุกคนดูรูปที่แกเอามาสิฮะ ฮ่าจริงๆนะเวียดนามแกนี่แซวยับเลยนะฮะ และก็มีชาวกัมพูชามาโต้ตอบนะครับ
Okay. Raw.
ด้วยรูปภาพของเขาเองที่เขาเอามานะครับ เราน่ะสวยกว่าที่คุณคิดนะ
Anyway, it looks good, right?
เลิกเป็นคนขี้อิจฉาได้แล้วแอดมิน ตอนนี้พวกเราอ่ะอยู่ที่ไหนกันล่ะ ถ้าคุณไม่รู้อ่ะเราจะบอกคุณให้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคแห่งการให้กำลังใจ
Hi.
ยอมรับซึ่งกันและกันซะ
Chai.
ตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณน่ะในโลกที่สวยงามแห่งนี้ แล้วก็หยุดใช้ชีวิตเหมือนร้อยปีก่อนคริสตกาลได้แล้ว
Yeah. Ah.
ชาวกัมพูชาแกน่าจะหมายความว่าเขาไม่อยากพูดถึงอดีตแล้วนะครับ
<laughs> All right. Super nice.
ตอนนี้ปัจจุบันเขาก็ทำได้ดีแล้วนะ
It's talking so well.
ครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็น
Oh, mama, look at this.
ชาวกัมพูชานะครับ สยามน่ะเป็นหัวขโมย
Wow.
สยามอ่ะขโมยอวัฒนธรรมเขมรไป
Oh.
ศิลปกรรมของเขมรก็ด้วย นั่นน่ะเป็นเหตุผลว่าทำไมอ่ะศิลปะของเขมรน่ะมันถึงได้ห่วยแตก แล้วเขาก็ลงรูปนี้ให้ดูนะฮะ
Hmm. I see.
ชาวกัมพูชาท่านต่อมาก็มาแซวไทยเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ Most country copy in the world
<laughs>
คอมเมนต์ต่อมาก็ยังคงเป็นชาวกัมพูชานะครับ
They are really copying so much.
เพจนี้น่ะมันคือเพจของประเทศไทย
It's obvious.
มันจึงยากนะที่จะแยกอคติที่มีต่อกัมพูชาได้ มันน่ะไม่ควรเชื่อถือข้อมูลนี้ ชาวกัมพูชาก็ไม่เชื่อนะครับ ส่วนใหญ่แก ไม่เชื่อเลยว่าแกเป็นแบบนี้นะครับ
Is it denied or what?
ของแกต้องสวยๆสิ
Or they are accepted?
นะครับทำไมของแกมันเป็นแบบนี้นะครับ เขาไม่เชื่อนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้ติดตามเพจ C Story นะครับ ก็เขาไม่ใช่คนไทยนะ มันน่าจะมีแอดมินหลายคนนะครับ ซึ่ง
Then,
เขาก็เป็นเพจที่ลงประวัติของทุกประเทศเลยนะอาเซียนนะ เป็นข้อมูลเชิงลึกนะ เป็นเพจที่น่าติดตามนะครับ
okay.
ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะครับ
Nah,
ลองเข้าไปอ่านกันได้เนอะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ
nah, nah, nah. Bro.
อันเนี้ยมันได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดียไม่ใช่เหรอ
Wow.
แล้วเขมรน่ะได้มายังไง
Hmm. I see.
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ มรดกเรื่อง
Wow.
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ
It's literally same.
มรดกเรื่องราวแห่งเอเชียที่ยอดเยี่ยมมันน่ะน่าอัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ
Chan.
แกมาแซะประเทศตัวเองนะครับ ฉันอ่ะขอถามตามแบบฉบับของมาเลเซียเลยนะ ชาวอินโดนีเซียน่ะชอบดูถูกมรดกทางวัฒนธรรมของฮินดู แล้วก็ขี้เกียจจะรักษามัน เพราะมันน่ะบาป แต่สุดท้ายน่ะ
No.
รากเหง้า
<laughs>
ขี้เกียจจะรักษามัน เพราะมันน่ะบาป แต่สุดท้ายน่ะรากเหง้ามันน่ะก็จะหายไปแล้วมันน่ะก็จะไม่มีอีก
Lol.
แต่อีกใจนึงอ่ะ ฉันน่ะก็อยากอยากจะมีมันอยู่
Oh my god.
คอมเมนต์ต่อมาก็ยังคงเป็นชาวกัมพูชามันอยู่
<laughs> Where is sitting the
คอมเมนต์ต่อมาก็ยัง คงเป็นชาวกัมพูชานะครับ
this guy back?
เพจนี้สร้างขึ้นมาโดยคนไทย
Isn't final reflex.
ใครอาจจะไปเชื่อก็โง่แล้ว เชิญพวกโง่ๆเชื่อกันไปเองนะ ฉันอ่ะไม่เอาด้วยหรอก ไทยอ่ะขโมยวัฒนธรรมของเขมรไป แล้วก็มีหน้ามาใส่ร้ายเราอีก
Lol.
แล้วก็มีชาวอินโดนีเซียมาตัดพ้อนะครับ ลาว ไทย มาเลเซีย แล้วก็กัมพูชาน่ะ เหมือนกันทุกประการเลย
Huh. What a theater?
ในขณะ ที่อินโดนีเซียนั้นน่ะ
It's theater, right?
แตกต่างกันมาก คอมเมนต์ต่อมาก็ยังคงเป็นชาวกัมพูชานะครับ แกมาแซะไทยอีกแล้วนะครับ
Uh.
ขอบคุณที่ช่วยประชาสัมพันธ์หุ่นกระบอกเขมรเสมอมานะ ไทย และชาวกัมพูชาท่านต่อมาแกก็พิมพ์ภาษาไทยเลยนะ อาจจะผิดผิดถูกถูกบ้างนะฮะ โจรสยามแท้ๆน่ะ พูดยังไงก็โง่
Anna. Oh,
ยังไงมันก็แค่โจรสยาม
is that cute?
คอมเมนต์ต่อมาก็ยัง
Wow. Look at this, bro. Oh my god.
คงเป็นชาวกัมพูชานะครับ
Hmm.
ฉันอาจจะไม่พูดเยอะหรอกนะ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันว่าใครน่ะคือโจร รู้ๆกันอยู่
Wow.
แล้วชาวกัมพูชาท่านนี้ก็แนบรูปภาพให้ดูนะว่าของเขาเนี่ยเป็นรูปจารึกเลยนะครับ
Hmm.
จากนครวัดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ของไทยเนี่ยเพิ่งมีนะครับ
Papa.
ของเขาเนี่ยมีตั้งนานแล้วนะครับ ทั้งชุดไทยทั้งโขนทั้งรูปปั้นนะครับ เขามีมาก่อนแล้วนะครับ และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับ
And then
ชาวกัมพูชาก็ยังมาบอกอีกนะครับว่าเนี่ยนะมันคือศิลปะของขอม นครวัดนั่นเองนะครับ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ความคิดเห็นชาวอาเซียนนะครับ
okay.
ต่อ
Hmm.
รูปภาพนะครับ โขนของแต่ละประเทศกันนะครับ คอมเมนต์ก็มีหลากหลายแนวนะครับทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วยนะครับ
I was thinking
ถ้าชอบก็อย่า ลืมกดไลค์
what they say
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ
opposite the claim.
บ๊ายบาย
Okay, that was a nice video. Anyway, if you guys want more about Thailand video, please comment down below. Take care of yourself, guys. Bye bye.